สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยนะครับฮานอย ปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับฮานอยปกติก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่มาเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาชมกันเลยนะครับฮานอยปกติออกเวลาหกโมงเย็นนะหกโมงเย็นของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ เจ็ดแปดเก้านะครับเน้นที่เจ็ดกับแปดกับเก้านะครับคู่กับสอง สาม สี่ ห้านะ อ่าครับจับไปเลยนะครับเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า สองแปด สามแปด สี่แปด ห้าแปด เก้าแปดนะครับ ไปกลับด้วยนะไปกลับด้วยนะครับ ไปกลับด้วยครับแบบนี้นะครับ ถึงชอบค่อยนำไปใช้นะครับไม่ถึงไม่ชอบไปลุ้นๆกันไปครับ จดไปนะครับส่วนนักรูดกับนักวิ่งก็ เป็นเจ็ดนะครับเจ็ดลองไปนะครับตามนี้นะครับฮานอยปกตินะเจ็ดแปดนะครับเจ็ดแปด เอา เจ็ดแปดให้เวลาเจ็ดสามชั่วโมงพอไหม ไม่พอเหรอ สองชั่วโมงพอไหม ไม่พออีกแล้วหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงก็ไม่พออีก เอาใครจะลดลงอีก หนึ่งนาทีอ่าพอแล้วหนึ่งนาทีนะ อ่าใกล้จะหมดเวลาแล้วเก็บไปเก็บไป ใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้ว โอเค ใกล้จะหมดเวลาแล้ว <laughs> หมดเวลาแล้ว ครับโชคดีโชคดีนะครับเฮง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 นะครับสวัสดีครับ